เคนเคยกลัวการลงทุนมาก ไม่ใช่เพราะไม่อยากลงทุน แต่เพราะคิดว่าเรายังไม่มีสิทธิ์ เคนคิดว่าเงินเดือนแค่หมื่นปลายๆ จะไปลงทุนอะไรได้ แค่จ่ายค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าผ่อนมือถือ ก็แทบไม่มีเงินเหลืออยู่แล้ว ทุกครั้งที่เห็นคนพูดเรื่องหุ้น เรื่องทอง เรื่องกองทุน เคนจะเลื่อนผ่านโดยไม่อ่าน เพราะเขาคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับเขา มันคือโลกของคนที่มีเงินเหลือ ไม่ใช่คนที่กินมาม่าช่วงใกล้สิ้นเดือนอย่างเขา สิ่งที่เคนทำตอนนั้น คือการเก็บเงินที่พอจะเหลือบ้างในแต่ละเดือนไว้เฉยๆ และสิ่งนั้นกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เคนพลาดโอกาสมากที่สุด จนวันหนึ่ง เคนเจอรุ่นน้องคนหนึ่ง เขาเป็นพนักงานพาร์ทไทม์รายได้เดือนละไม่ถึงหมื่น แต่เขาเริ่มลงทุนในกองทุนรวม เดือนละ ห้าร้อย บาท เคนถามเขาว่าไม่กลัวขาดทุนหรอ เขาหัวเราะและตอบว่า กลัวเหมือนกัน แต่กลัวเงินเฟ้อมากกว่า เขาเล่าว่าเขาเริ่มจากเงินที่เหลือหลังจากจ่ายทุกอย่างแล้ว แล้วเอาไปซื้อกองทุนดัชนี ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องตามตลาด แค่ลงทุนไปเรื่อยๆ เคนนั่งฟังอย่างเงียบๆ เพราะน้องคนนี้ไม่ได้มีเงินเยอะกว่าเขาเลย แต่มีความกล้าที่จะเริ่มลงทุน หลังจากนั้นเคนกลับมานั่งทบทวน เขาเคยคิดว่าการลงทุนต้องเริ่มจากเงินเยอะ แต่ความจริงคือ มันแค่เริ่มจากความกล้าและความเข้าใจ เคนเริ่มลงทุนครั้งแรกด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทในกองทุนรวมตลาดโลก เขาไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่ตั้งใจเรียนรู้ เขาดูผลตอบแทนรายปี ดูค่าธรรมเนียม อ่านรีวิว ผ่านไปหนึ่งปี เงิน หนึ่งพัน ของเคนกลายเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาท ไม่เยอะแต่ภูมิใจ เพราะมันคือผลลัพธ์ของความกล้าที่เขาเอาชนะได้ จากนั้นเคนก็เพิ่มเงินเดือนละนิด จาก ห้าร้อย เพิ่มเป็น เจ็ดร้อย และเป็น หนึ่งพัน วันนี้เคนยังไม่รวย แต่เขามีความมั่นใจในการลงทุนมากขึ้น เคนเสียดายแค่เรื่องเดียว คือตอนที่เขามีเงินน้อยที่สุด เขาควรใช้เวลานั้นในการลงทุน ไม่ใช่ผลักมันออกไป เพราะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนเงินน้อยอย่างเขา และเพราะเงินน้อยนั่นแหละ คือเหตุผลที่เราควรเริ่มให้เร็วที่สุด ไม่ต้องรอให้มีเยอะ แค่ทำความเข้าใจกับสิ่งที่จะลงทุนและเริ่ม เพราะสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่คือการตัดสินใจเล็กๆที่ทำซ้ำทุกเดือน วันนี้ใครที่รู้สึกว่ายังมีเงินน้อย ขอให้เชื่อว่า คุณไม่ได้ขาดเงิน คุณแค่ขาดการเริ่มลงมือ เคนเคยเข้าใจว่าคนรวยคือคนที่มีเงินเก็บเยอะๆ ในบัญชีต้องมีหลายแสน เพราะนั่นคือภาพที่ถูกปลูกฝังมาตลอดชีวิต เก็บเงินไว้เยอะๆ อย่าใช้สุรุ่ยสุร่าย เงินจะได้ปลอดภัย แต่เมื่อโตขึ้น ได้ทำงาน มีประสบการณ์ชีวิต เริ่มเจอคนหลากหลายระดับ เคนเริ่มสังเกตเห็นความจริงข้อหนึ่งที่เปลี่ยนความคิดเขาไปตลอด คือคนที่มีเงินมากจริง ๆ กลับไม่ได้เก็บเงินไว้เฉยๆ เขาไม่ปล่อยให้เงินนอนนิ่ง เขาไม่ให้เงินพักผ่อน แต่เขาให้เงินทำงาน เขาเอาเงินไปวางไว้ในที่ที่เงินจะโต โตได้เองโดยไม่ต้องแลกกับแรงและเวลา เขาจำได้ว่าเคยไปกินข้าวกับรุ่นพี่คนหนึ่ง รุ่นพี่คนนี้แต่งตัวเรียบง่าย ไม่หรู แต่ดูสุขุมและสบาย รุ่นพี่เล่าให้ฟังว่า เขาจะเก็บเงินไว้แค่พอสามเดือน เงินที่เหลือจากนั้น เขาจะจัดการให้มันออกไปทำหน้าที่ทันที บางเดือนลงทุนในหุ้น บางเดือนซื้อกองทุน บางเดือนซื้อตราสารหนี้ แม้จะไม่ได้ผลตอบแทนสูงเสมอไป แต่เงินทุกก้อนของเขาอยู่ในสถานะที่โตได้ เขาเล่าว่า คุณรวยมองเงินเหมือนพนักงาน ยิ่งมีเงินมาก ก็ยิ่งมีพนักงานมาก ถ้าเก็บเงินไว้เฉยๆ ก็เหมือนจ้างพนักงานมาแล้วให้นั่งว่าง แต่ถ้าลงทุน เท่ากับปล่อยให้พนักงานออกไปสร้างรายได้ให้บริษัท เคนฟังแล้วรู้สึกทึ่งมาก เพราะเคนเองใช้แรงหาเงินทั้งชีวิต แต่ไม่เคยให้เงินทำงานเลย เก็บไว้อย่างเดียว เหมือนขังมันไว้ในตู้เย็น แต่ตอนนี้เคนเข้าใจแล้วว่า เงินเย็นไม่ใช่เงินนิ่ง เงินเย็นคือเงินที่พร้อมจะเติบโต โดยไม่ต้องรีบใช้ แต่ต้องถูกวางไว้ให้เหมาะสม วันนี้เคนเปลี่ยนวิธีคิดใหม่หมด เคนยังเก็บเงิน แต่ไม่ใช่เก็บไว้เฉยๆ เขาตั้งเป้าให้ทุกบาททำหน้าที่ บางส่วนลงทุนในกองทุนรวม บางส่วนถือหุ้นปันผล บางส่วนเก็บไว้เป็นเงินฉุกเฉินในบัญชีดิจิทัลที่ได้ดอกเบี้ยสูง และที่สำคัญ เขาใช้เวลากับการเรียนรู้เรื่องการเงินมากขึ้น เพราะยิ่งรู้มากยิ่งให้เงินทำงานเก่งขึ้น สุดท้ายคนรวยไม่ได้ทำงานหนักกว่าเราเสมอไป แต่พวกเขารู้วิธีให้เงินทำงานแทนตัวเอง และนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้พวกเขารวยขึ้นเรื่อยๆ แม้ในวันที่ไม่ได้ทำงานเลยก็ตาม สองเดือนต่อมา เคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับดอกเบี้ยทบต้น สิ่งที่เขามองข้ามมาตลอด เขาไม่ชอบตัวเลข ไม่สนใจดอกเบี้ย แค่รู้ว่าเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็พอใจแล้ว เคนไม่เคยสนใจเลยว่า เงินในบัญชีโตแค่ไหน ขอแค่มันอยู่ครบเขาก็รู้สึกมั่นคง จนวันหนึ่ง เพื่อนได้แนะนำให้เขารู้จักกับแผนการลงทุนระยะยาว ในแผนนั้นเขียนไว้ว่าลงทุนเดือนละ สองพัน บาททุกเดือน ในระยะเวลา สิบห้า ปี เคนเห็นยอดรวมแล้วตกใจมาก เงินก้อนเล็กๆ แค่เดือนละ สองพัน ทำไมมันถึงโตได้มากขนาดนี้ เพื่อนบอกว่าทั้งหมดคือพลังของดอกเบี้ยทบต้น เคนฟังแล้วงง เพราะดอกเบี้ยที่เขารู้จักมันน้อยนิดจนแทบไม่รู้สึก แต่พอเพื่อนอธิบายว่า ทุกบาทที่งอกขึ้นจะกลายเป็นเงินต้นในเดือนต่อไป มันทำให้เขาเริ่มเข้าใจ สมมุติเราลงทุนเดือนละ สองพัน ถ้าได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ใน สิบห้า ปี เราจะมีเงินก้อนโตเกือบ เจ็ดแสน เคนฟังแล้วอึ้ง เพราะถ้าเขาเอาไปเก็บไว้ในบัญชีปกติ จะได้แค่ประมาณ สามแสนกว่าเท่านั้น เท่ากับว่าเขาเสียโอกาสไปเกือบสองเท่า ทั้งๆที่เขาก็ใช้เงินก้อนเดียวกัน แค่เลือกวางไม่เหมือนกัน หลังจากวันนั้น เคนเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เขาหยุดคิดเรื่องการเก็บเงิน แต่เริ่มคิดว่าจะให้เงินงอกเงยอย่างไง เขาเริ่มจากกองทุนรวมที่ให้ดอกเบี้ยสะสม เอาผลตอบแทนกลับไปลงทุนต่อโดยอัตโนมัติ ปีแรกเขายังไม่รู้สึกอะไร เงินโตนิดเดียว แต่พอเข้าเดือนที่ ยี่สิบ เริ่มเห็นยอดที่มันขยับแบบเร็วขึ้น จากที่เคยงอกทีละร้อย ตอนนี้งอกทีหลายร้อย เหมือนลูกหิมะที่กลิ้งไปเรื่อยๆ ยิ่งนานยิ่งใหญ่ เคนเริ่มเข้าใจคำว่าเวทมนต์ เพราะมันทำงานแบบเงียบๆ ค่อยๆ โต แต่โตอย่างมั่นคง เขาเสียดายที่มองข้ามมันไปตั้งหลายปี ตอนที่ยังไม่มีภาระ ตอนที่ยังไม่มีหนี้ ตอนนั้นแหละที่เหมาะจะเริ่มที่สุด แต่เขาก็ไม่โทษตัวเอง แต่ใช้บทเรียนนี้เพื่อส่งต่อให้คนอื่นรู้ว่า อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้มีเงินเยอะ เพราะเวทมนต์ของดอกเบี้ยทบต้นไม่ต้องใช้เงินเยอะ แต่ต้องใช้เวลาเยอะ ยิ่งเริ่มไวยิ่งโตเร็ว ยิ่งทบไวยิ่งมีโอกาสชนะเงินเฟ้อในระยะยาวในการลงทุน วันนี้เคนมั่นใจว่าเงินของเขากำลังทำงานอยู่ และมันกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน เพราะอานุภาพของดอกเบี้ยทบต้น แต่สิ่งหนึ่งที่เคนเริ่มตระหนักเพิ่มเติมหลังจากที่เขาจัดการเงินได้ดีขึ้น คือแม้เงินจะงอกได้ แต่การพึ่งแค่ทางเดียวยังไม่มั่นคงเท่ากับการมีรายได้หลายทาง เคนเริ่มคิดว่า ถ้าวันหนึ่งงานประจำหายไป หรือเกิดเหตุไม่คาดฝัน รายได้เดียวอาจไม่พอพยุงชีวิต เขาจึงเริ่มสร้างทางเลือกอื่นอย่างการขายของออนไลน์เล็กๆ รับพิมพ์งานช่วงวันหยุด และเริ่มเขียนบล็อกเล่าเรื่องการเงิน เพื่อให้ความรู้คนอื่น แต่ก็เปิดรับค่าโฆษณาด้วย ทุกทางที่เพิ่มเข้ามา เริ่มจากน้อย แต่มันรวมกันแล้วมีความหมาย ตอนนี้เคนมีรายได้จากงานประจำ จากดอกเบี้ยและเงินปันผล จากรายได้เสริม และจากช่องทางออนไลน์ แม้แต่ละทางยังไม่เยอะ แต่เขาอุ่นใจ เพราะรู้ว่าชีวิตไม่ได้ผูกไว้กับแค่แหล่งเดียว เขาบอกกับตัวเองว่า รายได้หลายทางเหมือนมีหลายมือที่คอยพยุงชีวิตไว้ ถ้ามือหนึ่งอ่อนแรง ยังมีอีกหลายมือช่วยประคอง และเมื่อเวลาผ่านไป มือเหล่านั้นจะยิ่งแข็งแรงขึ้น จากที่เคนเคยกลัวการลงทุน วันนี้เขากล้าลงมือ กล้าเรียนรู้ และกล้าวางแผนชีวิตระยะยาว เขาไม่หวังจะรวยข้ามคืน แต่หวังจะมั่นคงในทุกเช้าที่ตื่นมา ไม่ต้องกลัวสิ้นเดือน ไม่ต้องกลัวถูกเลิกจ้าง ไม่ต้องกลัวเงินหมดฉุกเฉิน เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้มีเงินแค่ แต่มีแผน ไม่ได้มีแค่ความหวัง แต่มีการลงมือทำ และนั่นแหละ คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง คนธรรมดาที่อยากมีชีวิตดีขึ้น ตรงใจหรือทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้นนิดนึง แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตามกดไลค์หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ คนธรรมดาอย่างพวกเราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ โชคดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ